تعلم اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ภาษาอาหรับในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันเนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของอัตตะฮียะวะตะอารุฟ ก็คือในเรื่องของการทักทายและการทำความรู้จัก ซึ่งประโยคที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ประโยคแรกอ่านว่า มารฮะบัน มารฮะบัน แปลว่า สวัสดี ซึ่งคำนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ต่อมาประโยคที่สองอ่านว่า ซอบาฮุลค็อยร ซอบาฮุนนูร แปลว่า สวัสดีตอนเช้า ประโยคต่อมา มาซาอุลค็อยร มาซาอุนนูร แปลว่า สวัสดีตอนเย็น หรือสวัสดีตอนค่ำ ประโยคที่สี่อ่านว่า ไกฟะฮาลุกา ใช้กับผู้ชาย ไกฟะฮาลุกี ใช้กับผู้หญิง หรือเราอาจจะพูดแบบเร็วๆว่า ไกฟะฮาลุก แปลว่า คุณสบายดีไหม คุณเป็นยังไงบ้าง ต่อมาประโยคที่ห้า อ่านว่า อานาบิค็อยริน หรือ อานาบิค็อยร แปลว่า ฉันสบายดี ต่อมาประโยคที่หกอ่านว่า วะอันตะ วะอันติ แปลว่า แล้วคุณล่ะ ตัวอย่างของบทสนทนา ซอบาฮุลค็อยร ซอบาฮุนนูร ไกฟะฮาลุก อานาบิค็อยริน วัลฮัมดุลิลลาห์ วะอันติ ไกฟะฮาลุก อานาบิค็อยริน อัยฎอน